สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้มาเปิดไอ้ Big Lucky Capsule กันนะครับ มาดูกันนะ ว่าจะคุ้มไหม ก็ประมาณ 550 บาทนะครับ ไม่ใช่ auto เดี๋ยวโชว์หน่อยแล้วกันนะ นี่แหละ เดี๋ยวจะรอซื้อนะครับ เกมช็อปอ๋อ นี่นะครับ อันนี้40 ชิ้นนะครับ จะซื้อมาเปิดให้ดูรีวิวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ครบทุกแคปซูลเลยมา ดีไหม <laughs> จนก่อนนะครับ 3แล้ว แล้วก็4สุดท้าย ไปซื้อทรโข่ง10 ชิ้นนี้หาให้นะ ผมเคยซื้อผิดประจำนะครับ 40 ชิ้น มาดูกัน ของเก่ายังขายไม่หมดเลยนะ ยังเหลือเยอะเลย มา 40 ชิ้นนะครับ ได้อะไรบ้าง มีตังนะ ได้สูงสุด 50M เลยทีเดียวนะครับ ไปลุยกัน 40 ชิ้นเลยนะ 120,000แล้วก็ท่อแคปซูล 200,000นะครับ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ กล่อง transform car ticket คูณรถนะครับ คูณรถ wax อีกแล้ว 120,000นี่คือ ต่ำสุดแล้วมั้งเนี่ย ราคานี่เกือบ2 เท่าของอันที่แล้วนะครับ เฮ้ย ให้แค่เม็ดไม่เท่าไหร่เองอะให้น้อยจังเลย 200,000เหมือนให้มาขายเฉยๆ โอ้โห 200,000อีกแล้วครับท่านผู้ชม คือ พี่ให้ที่มันแพงๆหน่อยได้ไหม M หนึ่ง จริงๆควรให้แบบเมื่อกี้แหละ ไม่ควรให้น้อยกว่านี้ 500,000เลย คือกดรัวก็ไม่ได้เนาะ ต้องค่อยๆกดใช่ไหม 500,000อีกแล้วครับท่านผู้ชม ผมว่าละ คนที่เขาขายพวกคูณเยอะๆนี่น่าจะเปิดแคปซูลกันหมดนะฮะ ใครดวงดีก็ได้ไป ผมเคยได้ตั้งล้านหนึ่งแน่นะครับ ไอ้แคปซูลที่ไอ้10 ล้าน 10M นะครับ ตัวที่แล้วได้ max เลยนะ ไอ้ตัวนี้ได้ไม่ถึง max สักกันนะครับ เจ็บไปเยอะเหมือนกัน ให้ได้สัก เท่าไหร่ดี ต้อง40ไอ้ต้อง20กว่าบวกเท่านั้นอะถึงจะคุ้มนะครับ ได้อื่นไม่คุ้มเลยจริงๆ โอ้โห เกลือ เกลือ และเกลือ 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 เกลือ เกลือ โอ้ my god ก็คือแลทายมา อันที่แล้วก็พอแล้วมั้ง มาไอ้แย่ไม่ได้ต้องการเลย 500นี่ควรจะได้อะไรอ่ะ 25M นะครับ นี่ ไม่ถึงนี่คือเกลือสุดๆอ่ะ ไม่คุ้มนะ ดูจากสภาพแล้ว Big Lucky Capsule นะครับ ถ้าไอ้พวกแบบ 2-3M ไม่ออกก็คือเกลือสุดๆอ่ะ โอ้ยเหลืออีก15ชิ้นสุดท้ายละ 400,000 ราคาเฉลี่ยเหลือไปเนี่ย 400,000 120,000 ก็คือได้แต่ต่ำๆนะไม่ได้แบบเยอะกว่านี้เลย 120,000มาอีกแก 10M โผล่มาหน่อยก็ดีนะ อย่างน้อย 10M ก็ได้ไหม M หนึ่งครับ คือมันจะให้แค่ 20M จริงเหรอเนี่ย ปะโถเดี๋ยวจะโบกให้ คุ้มหรือเปล่า40ชิ้นเลยนะ คือให้ของที่มันดีกว่านี้หน่อยก็ได้ครับคุณพี่ คือแบบผมผสมจนเบื่อแล้วครับเนี่ย ไอ้แลทายเนี่ยให้มาทำไมเยอะแยะ ผมใช้ก็ไม่ใช้สักที มานี่ โอ้ยท่อนี้เยอะมาก จะบอกให้มานี่ เก็บไว้ก่อนเผื่อแบ็ค <laughs> อีก8ชิ้นสุดท้าย น่าจะถึงอยู่นะ 20M เนี่ย โอ้โห อุ้ยนี่เป็นเส้นทางนะครับ Road to Velos R นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิป500,000โอ้ 10M ไม่ออกเลยสักติดเดียว ซึกเศร้าได้ M 1โอ้ 15M ให้โคตรน้อย ชิ้นสุดท้ายครับ ขอดีๆเถอะขอร้อง 50M มาก็ได้มา เกลือและเกลือ โอเคครับ สรุปก็คือเจ๊งครับ เจ๊งแบบเจ๊งแหลกอ่ะโหโคตรจะเจ๊ง นี่อีก10ชิ้น แล้วก็ไอ้ขยายยืดยาง แล้วก็ไอ้กล่องนี่คืออะไรวะเนี่ย Car Transform Random Box สักอย่างหนึ่งช่างมันเถอะนะครับ เอาเป็นว่าเจ๊งโคตรสุดสุดๆอ่ะโคตรจะเจ๊ง <laughs> อยากให้รีวิวอะไรอีกก็เดี๋ยวผมจะรีวิวทุกอันเลยอ่ะ ยกเว้นในพวก3,200นะ 3,200อาจจะรีวิวสัก 10-20 ชิ้นนะครับ เพราะว่าไอ้ที่เปิดคุ้มที่สุดก็คือ ไอ้990อ่ะนะฮะเนี่ยคุ้มสุดจริงๆ ได้ 10M ผมได้ 10M รอบนึงอ่ะผมรู้สึกคุ้มมากเลยนะ <laughs> คือเป็นอะไรที่ดีมากเลิศชอบนะครับ ใครดีครับ สวัสดี ดีครับหน่อย <laughs> ดีครับ แนะนำอะไรเหรอ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ